อัจฉริยภาพหมายถึงเราและสิ่งแวดล้อมอัจฉริยภาพคือเราและตัวของเรา เพราะฉะนั้นดีว่าเกี่ยวข้องกับความรัก แล้วถ้าจะพูดกันให้ถูกต้องให้ตรงที่สุดเลยเนี่ยค่ะ เวลาทุกครั้งที่เราโหวตกันสมมติตอนอยู่เมืองนอกหรือตอนกลับเมืองไทยดีก็จะชอบให้คนโหวตว่าอัจฉริยภาพมีอยู่แปดด้าน ด้านไหนที่สำคัญที่สุดอันดับหนึ่งและทุกครั้งไม่เคยพลาดคนจะโหวตอัจฉริยภาพด้านการเข้าใจตนเอง เพราะฉะนั้นถ้าไม่เริ่มจากด้านนี้นะคะด้านอื่นไม่มีความสำคัญไม่มีความหมายเลย และด้านนี้ที่ตรงตัวที่สุดคือการรักตัวเองก่อน ดูแลตัวเองให้เป็นก่อน แล้วก็การรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว เพราะถ้าเรารักตัวเองเป็นนะคะ เราการรักตัวเองในความรู้สึกของหนูดี คือการที่เรากล้าที่จะมองรับฟังในความทุกข์ของเรา แล้วก็เปลี่ยนแปลงความทุกข์ให้เป็นความสุข และอันหนึ่งที่หนูดีกังวลกับเยาวชนปัจจุบันมากเลยคือ เมื่อเขามีความทุกข์เขาเปลี่ยนแปลงความทุกข์ของเขาไม่ได้อะค่ะเขาคิดว่าความทุกข์คือที่สุด ทีนี้ตรงนี้อันตรายที่สุด เพราะว่าไม่อย่างนั้นเราจะเจอเด็กวัยรุ่นที่ฆ่าตัวตาย หรือแม้แต่ผู้ใหญ่ที่ฆ่าตัวตาย เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอัจฉริยภาพเกี่ยวข้องกับความรักไหมเกี่ยวข้องที่สุด แล้วมันคือจริงๆแล้วมันคือสิ่งเดียวกัน
รักคืออะไร